คือไม่รู้จะจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงดีนะ ตอนนี้กับฟอร์มของ Nohn United ที่ได้ดูไป จะท้อแท้ จะหัวร้อน จะเซ็งสังกะตาย เลือกอาการไม่ถูกจริงๆเลย กับฟอร์มแมนยูที่เมื่อคืนนี้ก็ บุกไปแพ้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบโง่ๆอีกแล้ว คือด้วยสถานการณ์ก่อนเกมอ่ะมึงควรจะต้องมีแต้ม1แต้มเนี่ยไม่พอ ควรจะต้องมี3แต้มเพราะว่าโดนลิเวอร์พูลไล่จี้เหลืออยู่แค่แต้มเดียว แต่กลับกลายเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องแพ้ไปด้วย ความผิดพลาดของนักเตะ อีกแล้วครับ เกมที่แล้วก็ไปทำแฮนด์บอลเสียจุดโทษ แพ้ไบรตันไป เมื่อคืนนี้ เกมนี้ครึ่งแรก ครองบอลได้ดีเลยนะ โอกาส จบสกอร์เนี่ยมากมาย แต่ยิงไม่เข้ากรอบและสุดท้ายจังหวะที่เสียประตูเนี่ย คือมันน่าเจ็บใจตรงที่ มันเป็นความผิดพลาดของนักเตะไงที่ไซอิดเบลลามายิงมาถามว่าเดเกอา มึงจะล้มเซฟจังหวะนั้นไม่ได้เลยเหรอวะ บอลแม่งน้ำหนักก็ไม่ได้แบบ ฉลับมาทิศทางก็แบบไม่ได้ไซด์โค้งอะไรเลย บอลพุ่งมาเบาๆด้วยซ้ำ แม่งปัดไม่อยู่ ปิ้นเข้าโก งงมาก และเดเกอาความผิดพลาดเนี่ยไม่ได้แบบว่าเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้ก็เห็นมา ในหลายๆครั้ง ที่เดเกอาผิดพลาดแบบง่ายๆผิดพลาดแบบโง่ๆ เปิดบอลด้วยเท้าก็ไม่ดีนะเมื่อคืนนี้เกือบโดนฉกไปยิงด้วย ครึ่งแรก ครองบอลได้ดูดี เกมรุกโอกาสมีเยอะแต่ทำไม่ได้และดูมันเล่นกันนี่ แรดฟอร์ดบรูโน่ซึ่งถ่างไปเล่นซ้ายนะแอนโทนีอย่างเงี้ย ไอ้เวกฮอสที่แบบ ส่งลงมาทำไมอ่ะลูกรักจังเลยอ่ะโหพอเห็นเป็นเนเธอร์แลนด์ด้วยกันส่งจังเลย แล้วไม่ได้มีบทบาทการเป็นหน้าตาเป็น playmaker เลย ก็ไม่มีประโยชน์ การประสานงานกันในเกมรุกโอ้ชิงบอลทะลุช่องเปิดกลับเข้ามารอยิงในกรอบเขตโทษไม่มีฮะต้องยิงจากนอกกรอบเขตโทษทั้งนั้นเลยต้องเลี้ยงตัดเข้าใน แล้วก็ยิงเข้าไป แต่ก็ไม่เข้ากรอบ คือการเสียประตูแบบง่ายๆแม่ง โดยความผิดพลาดของนักเตะของตัวเองมันแม่งทำใจลำบากจริงว่ะ เสียประตูแล้ว ก็สร้างสรรค์เกมรุกบุกเข้าไม่ได้ แดนกลาง ก็ไม่มีประโยชน์เลยเมื่อคืนนี้เก็บบอลก็ไม่ค่อยได้ ครึ่งแรกยังโอเคครองบอลได้เยอะ ครึ่งหลังก็เหมือนเดิมเหมือน 3-4 เกมที่ผ่านมาเลยก็คือครึ่งแรกแมนยูอาจจะดูเล่นโอเคเว้ยพอครึ่งหลังแม่งเป็นหนังคนละม้วน แล้วเมื่อคืนที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแม่งก็เป็นแบบนั้น แม่งปล่อยให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเขาครองบอลบุกล่อเป้าอยู่ฝั่งเดียว แดนกลางก็ดักบอลไม่ได้เก็บบอลไม่ได้เกมรุกก็ ทำอะไรไม่ได้เลยแอนโทนีนี่แทบจะหายไปจากเกม แรดฟอร์ดก็แทบไม่ได้บอลบรูโน่ก็ เปิดไม่ค่อยดี จังหวะเปิดไปยิงจังหวะยิงไปเปิด คาเซมิโร่ตั้งแต่พ้นโทษแบนมาก็เปิดไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่ เกมรับมันอาจจะแบบไม่ได้ดูมีผิดพลาดอะไรแต่ว่า คือแบบพอครึ่งแรกอ่ะมันเสียประตูแบบง่ายๆไปแล้วแบบโง่ๆไปแล้วอ่ะมันก็เลยดูมีความมั่นใจถดถอยลงไปของนักเตะ Nohn United ทุกคนนะ ตัวสำรองที่ส่งลงมามาซิยาวซานโช ซาบิเซอร์เฟร็ด ลงมาก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมอะไรเลยนะ เกมแมนยูก็ไม่ได้ดีขึ้นแปะบอลกันไปแปะบอลกันมาครองบอลมากจังหวะ ไม่เปิดสักที ต้องขึ้นบอลแต่แบบกับทางลุคชอกับลินเดเลิฟ เกมมันขึ้นหน้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือปัญหาเราเห็นมาในช่วงแบบ1เดือนที่ผ่านมาเทนฮากไม่เคยแก้ได้เลย และนักเตะก็ไม่ได้มี passion ในการที่จะบุกเอาชนะคู่ต่อสู้เพื่อที่จะคว้า3แต้มเลย แย่ไปหมดฮะ แบบนี้แพ้ไป ก็นำลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียวเตะน้อยกว่า1เกมแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะเหมือนเกมนี้ไง และอีก4นัดที่เหลือของ Nohn United นะฮะ เดี๋ยวเล่นในบ้านเจอวูฟใช่ไหม บุกไปเยือนบอร์นมัธเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วก็เจอฟูลแลม ต้องการอย่างน้อยเนี่ย9แต้ม นี่ผ่านมา 3-4 เกมยังทำแต้มได้ไม่ถึง5แต้มเลย มันจะไปรอดไหมล่ะ โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกกับ top four เนี่ย จะหลุดมือไหม จากเดิมที่จะทิ้งห่างเขาเยอะๆกลายเป็นว่าปล่อยให้เขาจี้ขึ้นมา แล้วเผลอๆจะโดนแซงเอา ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบรรยายยังไงกับฟอร์มของ Nohn United ช่วงนี้นอกจากบอกได้คำเดียวว่าห่วยแตกสัสๆ